จะได้ปลาไหม โอ้ ปลากรายอีกแล้ว มาติดทำไมเนี่ย ปลากรายเนี่ย นี่ปลากรายตัวเบ้อเริ่ม แต่ว่าเลี้ยงไว้ จะเอาปลานิลติดปลากราย จะกินปลานิลติดปลากราย แต่ต้องเอาไว้ในเรือก่อน เดี๋ยวปล่อยไปแล้วเดี๋ยวไปติดอีก พอดีแกะแต่ปลากรายนี่แหละ ใส่กระชังไว้สองตัวแล้ว ตัวนี้ตัวที่สามแล้ว ต้องใส่เรือไว้ก่อน นี่ ได้กินแล้วปลานิล ปลานิล อันนี้ปลานิลนี่ ปลานิลตัวใหญ่ ปลานิลตัวใหญ่ ว้าว โอ้ย เกี่ยวกระดุมอีก เสื้อมีกระดุม เกี่ยวกระดุม อันนี้ข่ายใหม่ด้วย นี่ เพิ่งได้ตัวเดียว ธรรมดาเอาข่ายเก่าลง ได้สองสามตัวเท่านั้น โอ้ ต้องใหญ่ เลี้ยงต้องเยอะ นี่ลืมใส่ถุงมือเมื่อกี้ อ้าย เดี๋ยว นู่น ไปลิบเลยข้างบ้านเลย ดูสิวันนี้จะได้กี่ตัว ไปเร็วๆ ไปเร็วๆ โอ้ อุ้ย ปลาอะไรติดเนี่ย หวังว่าไม่ใช่ โอ้ย ว้าย ข่ายขาดหมดแล้ว ตายแล้ว โอ้ย เนี่ย ตัวใหญ่เกิน ปลาอะไรเนี่ย FC รู้จักไหม ปลาอะไรเนี่ย อุ้ย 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 เฮ้ย นี่ ตัวเริ่มเลย ตัวเริ่ม ตัวเบ้อเริ่ม โอ้ เพิ่งจะได้ปลานิลตัวเดียว ลงข่ายต้องการปลานิล ไป ตึ้ง ตึ้ง โอ้ ได้ตัวที่สองแล้ว โอ้ นี่ปลานิลตัวที่สอง นี่ปลานิลตัวที่สอง ว้าว นี่ เป็นแม่ครัวทำกับข้าว ทุกวันต้องนึกไม่รู้จะทำอะไรกิน หมูก็เบื่อ ไก่ก็เบื่อ เลยต้องหาปลากิน ลงข่ายกินปลา กินปลาไม่เบื่อเนี่ย ทำเมี่ยงปลา โอ้ย ตำมือ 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 มันตำมือ ว้า เอ้ย นี่ปลากาย เอาใส่กระชังไว้ก่อน อะไรไม่กินใส่กระชังไว้ก่อนนี่ เพราะว่าเดี๋ยวมัน ตุยนะคะ ได้2ตัวเอง ถุงมือ ได้ปลานิล2ตัว ลังนกกระจาบเต็มเลยนะคะ ใครสนใจสั่งได้นะคะเนี่ย ที่สีแดงๆคือนกไม่อยู่แล้วนะคะ นกจะอยู่สีเขียวๆ นกย้ายไปทำสีเขียวๆ ได้ตัวที่3แล้ว นี่ ตัวที่3ปลานิลปลานิล แกะข่าย แบบกลัวๆเพราะว่าไม่ได้ใส่ถุงมือ FC ได้ยินนก แย่งกันคุยเลยแควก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  เลี้ยงไว้กิน แต่ว่าเอากินยาก กว่าจะได้ กว่าจะได้กิน ทอดแหก็ไม่ค่อยติดนะคะ ปลาเลี้ยงเนี่ยฉลาด หนีหมด 3
ตัว 3 ตัวเกือบๆ 3 โล ได้ปลา 3 ตัว ได้กล้วยมาด้วย กล้วยไปเอาที่ร้านตรงนู้น นู่น เอาตรงนู้นมา